สุดท้ายเลยประเด็นเรื่องของนักเตะ U23 ครับโอกาสเนี่ยมีปล่อยตัวใครบ้างหรือเปล่าครับ
เอาสดๆตรงนี้เลยว่าน็อตนาทิติเนี่ยเขาติดแหละนะแต่ว่าถอนตัวไปแล้ว
ประเด็นเรื่องของนักเตะ U23 ครับเพราะว่าของพี่เนี่ยน่าจะมีในข่ายมีธิติ
ครับ
ทุมพรกับทางกีเดียนอยู่โอกาสเนี่ยมีปล่อยตัวใครบ้างหรือเปล่าครับแล้วก็อยากให้โฟกัสพูดถึงฟอร์มของกีเดียนหน่อยว่าจะมีโอกาสได้ใช้แบบจริงจังหรือเปล่าครับ
จริงๆผมก็มีติดนะแต่ว่าถอนตัวไปแล้ว
อ้าว
ก็ใช่ก็
อ๋อใครถอนพี่
เอาสดๆตรงนี้เลยว่าก็น็อตนาทิติเนี่ยเขาติดแหละแต่ว่าผมต้องใช้เขาในส่วนของตัวหลักอ่ะอันนี้ต้อง
อ๋อ
อ๋
ทำความเข้าใจก่อนใช่ครับ
อถ้าอย่างนี้เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ให้กับพี่โจแล้วก็แฟนๆบางท่านด้วยเพราะว่าประเด็นเรื่องนี้หลายคนยังเข้าใจผิดว่าสโมสรเนี่ยไม่ยอมปล่อยตัวหลักอันนี้ต้องเข้าใจ
เข้าใจแหละ ใช่
ครับ
สโมสรด้วยว่าโปรแกรมลีกมันไม่หยุดแล้วน้องเองเป็นตัวหลักเนี่ยถ้าไปกระทบแล้วหลายสโมสร
ใช่ ใช่ เป็นแบ็คขวาตัวหลัก
ใช่ครับ
เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับพี่โจอันนี้สามารถพูดได้ครับพี่ว่าเรามีความจำเป็นที่อาจจะปล่อยไม่ได้อันนี้เข้าใจจริงๆ
ใช่ครับ
ครับแล้วกีเดียนครับกีเดียน
อ๋อ กีเดียนนี่ปล่อยไหมครับมีชื่อไหมครับมีใบขอไหมครับ
ไม่ครับไม่น้องเขาดีแต่ว่าอาจจะยังดีไม่ได้ในระดับที่โย่งหรือทุกคนทีมงานต้องการแล้วกันนะครับ
อ๋อโอเค
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ
Zense Football.